สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนป สอง ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เรามาถึงชั่วโมงที่ สาม นะคะ ชั่วโมงที่ สอง เราได้เรียนจบไปแล้วในเรื่องของ สัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของฟาร์มนะคะ แล้วก็การนับเลขเนาะ โอเค เสร็จแล้ววันชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่ให้นักเรียนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเตรียมมาหรือยังอ่ะหนังสือหน้าหนังสือกับสมุดเอ้ยหนังสือสองเล่มนักเรียนเตรียมมายังคะ เล่ม เอ่อเล่มสีชมพูกับเล่มสีเขียวนะคะ นักเรียนเตรียมมาไว้เลยนะ เอาล่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มคุณครูมีวิดีโอน่ารักน่ารักให้นักเรียนดูก่อนนะ เรื่องที่เราจะเรียนลองทายดูซิว่าคุณครูจะให้เรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไร อย่าเพิ่งเปิดหนังสือนะ เดี๋ยวดูวิดีโอด้วยกันก่อนนะคะอ่ะลองดูนะคะ ดูซิว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะไหนลองดูแล้วมันมีทั้งหมด กี่อืม คุณครูบอกให้แล้วกันหน่อยหนึ่งเราเรื่องเรียนเรื่องเกี่ยวกับอากาศนักเรียนลองดูซิว่าต่างประเทศเนี่ยเขาแบ่งอากาศออกได้เท่าไหร่ แล้วแล้วอากาศสภาพอากาศแบบไหนที่บ้านเราไม่มีแน่นอนอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน
How's the weather? How's the weather? How's the weather today? It is sunny, it is rainy, it is windy, it is cloudy. It's a beautiful day. It is sunny, it is rainy, it is windy, it is cloudy. It's a beautiful day.
อืมผ่านไปแล้วนะคะสี่รูปสี่อากาศนักเรียนลองดูนะต่อไป
How's the weather? How's the weather? How's the weather today? It is hot, it is cold, it is stormy, it is snowy. It's a beautiful day.
ว้าว ดูสิได้เยอะแยะเลยนะคะ สภาพอากาศมีทั้งหมดในนี้ที่เราคุณครูหาวิดีโอมามันมีทั้งหมดแปดอย่างนะคะ นักเรียนลองดูซิบ้านเรามีไหม sunny อันแรกเลยนะคะ sunny รูปพระอาทิตย์เนี่ยนะ sunny ก็คือเหมือนว่ามีแดดจัดนะมีแดดจัดมีแดดมีแดดดีจังเลยวันนี้แดดดีจังเลยอากาศโอเคแดดดีบ้านเรามีไหมมีเนาะต่อไปอันที่สองคือ rainy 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 ดูรูปนี่มันยังไง ฝนตกใช่มีไหมบ้านเรา มีเนาะ ต่อไป windy windy คือลมแรง windy windy คุณครูให้เทคนิคการจำ windy แปลว่าลม window คือหน้าต่างวิ่งพัดเข้ามาในลม window ก็คือหน้าต่าง เห็นไหมคุณครูให้จำศัพท์คู่กัน windy คือลม มีลมเข้ามา windy เป็นลม ลมพัดเข้ามา เสร็จแล้ว window คือหน้าต่าง ต่อไป cloudy cloudy คือมีเมฆมากเลย มีไหมบ้านเรามีไหมอ๋อมีสิก่อนฝนจะตกเนาะ มีเมฆครึมๆเชียวละ ต่อไปรูปต่อไปด้านล่างตัวสีแดงๆ อากาศเป็นยังไงนักเรียน เย็นเชียวไม่ใช่ ร้อนสิ hot ออกเสียงตัวทีด้านหลัง hot ร้อนเชียวบ้านเรามีไหมบ้านเรามีที่มีร้อนธรรมดา ร้อนมากๆ ใช่ไหมคะ ต่อไปอันต่อไปบ้านเราพอมีนะ cold ออกเสียงตัว D ด้านหลัง cold cold อ่า ออกเสียงตัว D ด้านหลังคือ cold เบาๆ cold cold ก็คืออากาศเย็นอะไรเย็นไม่ถึงกับโอเย็นหนาวเย็นก็ได้ แต่คือบ้านเราก็คือเย็นเย็นมีนะคะ ช่วงปีใหม่เนาะที่ผ่านมาเราจะแบบรู้สึกเย็นเย็นหนาวหนาวที่คุณครูอยู่ที่กระทุ่มแบนนี่ต่ำสุดช่วงเช้าที่คุณครูตื่นประมาณตอนประมาณตีสี่เนี่ยประมาณ สิบแปด องศาคือหนาวละสำหรับเราคือต้องห่มผ้าละ ต่อไป stormy stormy คือพายุเข้าเลยแหละ มีไหมล่ะบ้านเราไม่ขนาดนั้นหรอกเนาะ สุดท้ายคือ snowy snowy คือหิมะ มีไหมบ้านเราหิมะ หิมะตกเลยเหรอ ยัง ยังไม่มี อ่ะทีนี้มาดูคุณครูจะแปลเพลงให้ฟัง เขาบอกว่า how's the weather แปลว่า how's แปลว่าอย่างไร the weather แปลว่าอากาศ อากาศเป็นยังไง ร้องไปกับคุณครูนะคะ how's the weather how the weather แปลว่าอากาศเป็นยังไงนะ how the weather เขาจะร้องสองครั้ง how the weather how the weather today แปลว่าอากาศวันนี้เป็นยังไง today แปลว่าวันนี้ อ่ะลองร้องดู ลองร้องดู อ่ะไปพร้อมๆกันนะ How the weather
How's the weather? How's the weather?
How the weather ออกเสียงเร็ว How the weather
How's the weather today? It is sunny.
It is sunny แปลว่ามันร้อน ที่เป็นอยู่คือมันร้อน ออกเสียงไปตามเขา Is it rainy?
It is rainy.
It is rainy.
It is windy.
It is windy.
It is cloudy.
It is cloudy.
It's a beautiful day.
It's a beautiful day คำนี้ It's a beautiful day ตัวใหญ่ๆเนี่ย It's a beautiful day แปลว่า เฮ้ย วันนี้เป็นวันที่สวยงามจริงๆเลย วันที่ดีจริงๆเลย อะไรประมาณนี้ beautiful แปลว่าสวยนั่นเอง เป็นวันที่เออวันวันนี้สวยดี สวยดีคืออากาศสวยดี อะไรเงี้ย เป็นเรื่องราวดีๆของวันนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
It is sunny.
ออกเสียงไป
It is rainy. It is windy. It is cloudy. It's a beautiful day.
How's the weather? How's the weather? How's the weather today? It is hot, it is cold, it is stormy, it is snowy. It's a beautiful day.
อ้าวเรียบร้อยแล้วนักเรียนเอา หนังสือเล่มสีเขียวขึ้นมาเลย เอามายัง อ้าวเรียบร้อยหนังสือเล่มสีเขียวขึ้นมานักเรียน Open your book page เอ่อ fifty-two เล่มสีเขียวนะคะ fifty-two fifty-two fifty นักเรียนไม่รู้ fifty เท่าไหร่นักเรียนได้รู้ two ไหม two ลงท้ายด้วยสองแน่นอน fifty-two คือห้าสิบสอง อ่านักเรียนเปิดคู่กันจะเป็นหน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบของคุณครูเลย อ่าได้ละ ว้าว ในวิดีโอเมื่อกี้คุณครูมีทั้งหมดแปดสภาพอากาศนะคะแต่ในสัปในเทอมนี้เราจะเรียนกันแค่หกแต่ครูอยากจะเสริมให้นักเรียนจะได้รู้คำศัพท์เพิ่มขึ้นมากมายนะคะ เอามารูปแรก เดี๋ยวนักเรียนดูรูปแรกก่อนผู้ชายคนนี้ คุณผู้ชายคนนี้นักเรียนว่าเขาอยู่ในอากาศแบบไหนเนี่ยอยู่ในอากาศแบบไหน มีให้เลือกสองอย่างอ่ะเดี๋ยวยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เราข้ามไปก่อนข้างบนอย่าพึ่งดีกว่าออกเสียงด้านล่างแล้วเดี๋ยวจดคำแปลไปกับคุณครูก่อนดีกว่านักเรียนจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เอามาคำที่หนึ่ง sunny อ่ะคุณครูจดคำอ่านให้ด้วยดีไหม sunny อ่านว่า sunny นะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคุณครูขอหาที่จดดีๆก่อน นักเรียนจดจดเติมลงไปในนี้ได้เลยนะคะของนักเรียนเองนะนักเรียนจะได้เอาไว้อ่านเวลานักเรียนเปิดหนังสือดูนะคะ sunny sunny คือแดดแดดจ้ามีแดดนั่นเองแต่ไม่ถึงกับร้อน sunny ต่างกับร้อนร้อนจะเป็นแบบลูกคุณผู้ชายคนนี้เนี่ยคือร้อน อืมร้อนแบบร้อนเลยร้อนมาก sunny คือเออมีแดดอากาศกำลังดีคือนักเรียนต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าที่ต่างประเทศเนี่ยคำว่ามีแดดของเขาคืออากาศอบอุ่นเพราะเขาอยู่ในบ้านเมืองที่ค่อนข้างร้อนแต่ประเทศเราคือเรามีแดดคือเป็นเรื่องปกติของเรามันคือร้อนแต่ความจริงคือเมื่อเราเรียนภาษาอังกฤษเราเรียนในวิชาที่มันไม่ใช่ของเราอะนะคะไม่ใช่ประเทศของเราเพราะฉะนั้นก็ทำความเข้าใจวัฒนธรรมของเขาการใช้ชีวิตของเขาไปด้วย sunny sunny คือมีแดดแดดจ้านั่นเอง sunny นะ คุณครูเขียนแปลให้เนาะแดดจ้านะ โอเคไหมคุณครูเขียนแปลให้แบบนี้นะนักเรียนจะได้เอาไปไว้อ่านด้วย ต่อไปคำที่สองฝนตกอันนี้คือฝนตกฝนกำลังตกเรียกว่า raining อ่านักเรียนจดไปกับคุณครู raining คือฝนตกนะคะ ต่อไป ใครไปไม่ทันนักเรียนหยุดไว้ก่อนนะ เราค่อยมาเขียนต่อ windy windy คือลม ลมแรงเชียมีลมเนี่ย ลมพัดแรงเชีย เออ windy นะคะ เอาไปนะ ไปนะ ใครไม่ทันนักเรียนหยุดไว้ก่อนนะ หยุดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยจดไปนะ windy เรามีเวลาเรียนของเราจริงๆ วิชาเรียนของคุณครูเนี่ย หนึ่งชั่วโมง นะ เพื่อคุณครูทำคลิปไม่ไม่นานมาก เพื่อให้นักเรียนได้หยุดแล้วก็เขียนตาม เพราะชีวิตจริง เราก็ได้เขียนตามด้วย เอาเขียนลงไปด้วยว่าลมแรงนะ windy ต่อไป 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 ประเทศเราไม่มีแน่นอน snowing snowing ขอโทษค่ะ snowing snowing แปลว่าอะไร หิมะตก มีไหมล่ะบ้านเราอ่ะ หิมะตก มีแต่เหงื่อตกนะ ไม่ใช่มีหิมะตก มีแต่เหงื่อตก อ่า ต่อไปนะคะ คุณครูลากมาต่อตรงนี้นักเรียนเขียนต่อได้เลยนะ ถ้าที่นักเรียนพอนะคะ hot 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 นั่นเอง hot ก็คือร้อน อันนี้คือร้อน บ้านเราคือร้อนแบบนี้แหละ บ้านเราคือ hot บ้านเราไม่ใช่แค่ sunny บ้านเราคือ hot ร้อนแบบร้อนมวกมวกประมาณนั้น นะคะ สุดท้ายคือ cold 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 แปลว่าอากาศเย็น หนาวเย็นนั่นเอง หนาว เย็นนะคะ ได้แล้ว หนาวเย็น เอาล่ะทีนี้ นักเรียนก็เอาคำศัพท์ไปเติมให้ตรงกับรูปสิ รูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งเป็นอะไร เติมไปพร้อมคุณครู รูปที่หนึ่งคืออะไรคะ รูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งคือ sunny หรือว่า hot ดูสภาพเขาสิ เป็นยังไง hot นักเรียนก็เติม hot ลงไป hot เติมลงไป รูปที่หนึ่งเขา hot รูปที่สองฝนตกเป็นยังไง ฝนตกเรียกว่าอะไร ฝนตกเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่า raining ใช่ไหมคะ ออกเสียงไปด้วยนะ ออกเสียงไปด้วยเนาะ raining รูปต่อไปเนี่ยมีแดดแล้ว ไม่ใช่ถึงกับร้อนและ แดดจ้าของเขาก็คืออะไร sunny ใช่ไหมคะ sunny เห็นไหม ถ้านักเรียนเติมไปพร้อมกับครูก็จะไปพร้อมกัน แต่ถ้าเกิดใครไม่ทันก็หยุดไว้ก่อน โอ้โห รูปต่อไปรูปที่สี่ หิมะยังไม่ตกแต่มันทำไม แต่มันทำไม มันทำไมคะ มันหนาวนะสิ มันหนาวคืออะไร cold มันหนาวก็คือ cold นะสิ อืม มันหนาวนะ มันหนาว เดี๋ยวคุณครูเขียนขอเขียนดีๆหน่อย Cold โอเค ต่อไปหิมะตกเรียกว่า snowing snowing snow snowing และสุดท้ายลมแรงเลยคือ windy windy เอาเติม windy ลงไป ใครไม่ทันหยุดแล้วเขียนต่อนะคะ ใครทันแล้วไปพร้อมครู หน้าต่อไปข้างๆกันค่ะ หน้าต่อไปข้างๆกันนะ เอาล่ะ นักเรียนดูด้านบนนะคะ รูปภาพด้านบน แล้วนักเรียนเอาหมายเลขจากด้านบนมาเติมด้านล่าง อย่างรูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งเขาเป็นยังไงนักเรียน หนาวใช่เปล่า หนาวเชียว หนาวเชียวก็คืออะไร is อะไร is อะไร ดูรูปข้างๆ ดูข้างล่าง มีคำศัพท์อยู่ is cold ใช่ไหมคะ ก็เอาหมายเลขหนึ่งไปเติมในช่อง is cold ตรงนี้ ให้คุณครู เท่านี้เองนะคะ นักเรียนทำการบ้านหน้านี้นะคะ หนึ่งหน้านะคะ เอารูปจากด้านบน รูปจากด้านบน หมายเลขจากด้านบนมาใส่ในช่องด้านล่างนะคะ หมายเลขจากด้านบนมาใส่ในช่องด้านล่างให้ตรงกันนะคะ อ้าว เก็บเล่มนี้ลงไป ใครไม่ทันหยุดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำนะ คุณครูขอไปต่อก่อนนะ เพราะในชีวิตจริงครูจะรันไปเรื่อยๆ นักเรียนสามารถหยุดแล้วก็ทำต่อไปได้นะคะ อ้าว วันนี้คุณครูสั่งการบ้านหนึ่งหน้า ไอ้หน้านี้ไปแล้วนะคะ เป็นการบ้านไปเติม เป็นเกมสั้นๆให้นักเรียนทำ เสร็จแล้วนักเรียนเอาเล่มสีชมพูขึ้นมานะคะ สีชมพูเปิดหน้า forty-four forty-four อ่า forty-four ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ คุณครูให้ทำอะไร match อีกแล้ว match คืออะไรนะ match นักเรียนใช้คำว่า match คำนี้คือจับคู่ อะไรก็จับคู่ให้คุณครู รูปที่หนึ่ง อากาศเป็นยังไงคะ ผู้ชายเหงื่อตกเลย ทำไม ร้อน ถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร นักเรียนก็เอาหนังสือหน้านี้ เปิดดูคู่กันไปด้วยได้ หน้า ห้าสิบสอง เปิดดูคู่กันไปด้วยได้ ใช่ไหมคะ นักเรียนก็มาโยงเส้นให้คุณครู คุณครูมีไม้บรรทัดขึ้นมาด้วย hot คุณครูก็โยงเส้นสิ hot มัน hot ใช่ไหม โยงเลย hot เรียบร้อย เสร็จแล้ว เอาล่ะ วันนี้คุณครูมีงานเท่านี้นะคะ เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศกันนะคะ วันนี้มีเท่านี้ แต่ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนมานะคะว่า windy คืออะไร sunny คืออะไร hot คืออะไร cold คืออะไร snowing คืออะไร rainy คืออะไร ในหน่วยนี้นะคะ คือหน่วย nice weather nice weather หน่วยนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้ทำนะคะ เอ่อ หลังจากจบหน่วยแล้วนะคะ คุณครูจะมีกิจกรรมให้อัดคลิปวิดีโอมาส่งคุณครูนะคะ ใครที่ ผู้ปกครองไม่ได้อยู่กับนักเรียน หรือนักเรียนอยู่กับผู้ปกครองที่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือใครก็ตามแต่ที่ยังอาจจะทำไม่เป็นหรืออัดวิดีโอไม่เป็นหรือไม่สะดวกอัดวิดีโอเดี๋ยวไลน์มาคุยกันปรึกษากันก่อนได้ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูจะมีวิดีคะแนนจากการเก็บคะแนนจากวิดีโอ เพราะว่าในชีวิตจริงคือเราสอบปากเปล่ากันนะเนาะะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะนั้นตั้งใจเรียนในหน่วยนี้นะคะ กลับไปทบทวนคำศัพท์ เดี๋ยวคุณครูจะลงลิงก์เกี่ยวกับเพลงเมื่อกี้ให้ดูนะคะ How the Weather นะคะนักเรียนสามารถกดลิงก์ดูได้ สวัสดีค่ะ